เพิ่นว่าของเพิ่นดีอยู่หลวงตาว่าเอา
อืม
มันวางรากฐานไว้ดี
เพิ่นก็ว่าลูก
ว่าแตะวันที่สามชาวบ้านจองแปลหมดหรอก
เราก็มาซอยกัน เล็กน้อยเลยเนี่ย
ผู้นั้นจองนั่นผู้นี้จองนี่จะเรียนว่าปรับปรุง
เนี่ยก็ว่า ปรับปรุงโบสถ์ให้เพิ่นทาสีทาหยังให้เพิ่น
โบสถ์หรือท่าสีมาโบสถ์อาจารย์เป็นผู้เฮ็ดไว้
อืม
เขาก็ต้องเป็น
อืม
ถ้าเฮาเป็นลูกน้องเฮาก็ต้อง
เขาเป็นลูกหลานก็ต้องบูรณะปฏิสังขรณ์ให้เพิ่นไป
อ๋อหลังคาโบสถ์
หลังคาโบสถ์กับหลังคาศาลา
หลังคาศาลาเปลี่ยนใหม่หมดเลย
ศาลาการประเรียนเปลี่ยนใหม่ เดือนมีนาต้นปีวันหัน
ครับ
มันหลวงตาเพิ่นก็มาเสียเพิ่นเลยบ่ได้เฮ็ดหยังเลยบ่ได้เฮ็ด
หาเงิน หาเงินได้แล้วล่ะว่าสิมาเฮ็ดนี่ล่ะข้าวกันไว้ก็อยู่ตีไว้เจ็ดแสนเฮาซั่นดอกทั้งค่าสร้างค่าอุปกรณ์อุปกรณ์ที่ไปสร้างบ้านเขานั่น
บ่ได้เฮ็ด
ไทบ้านเขาอยากซอยอยู่
ไปกันซอยกันนั่น
คือว่าบ้านนี้มันมันมันไว้ง่ายบ้านนี้
มันบอกไปได้ ถามกรรมการแล้ว
มันล้างมึง
แต่
ล้างได้ซ้ำใด
นั่นละ
หากระเบื้องก็ยังแตกมัน หลายปีมาแล้วก็เลยอยากเฮ็ดใหม่ ทาสีใหม่ ตัวนี้ก็สิเฮ็ดใหม่นี่ล่ะอัน
แตกมันเหล่ามันล่ะ
ซุ่มจุดลงไฟจุดหยังแหน่ยิ่งนั่นก็ติ๊กมึง
อ๋อ หลังคาเก่า พัฒนาโบสถ์
เท่านั้น
ครับ
บ้านเฮาก็ว่าเดินแห่กันร้อนกันอย่างยามบุญจังซี่บ่แห่กันร้อนมาจังซี่ก็คือถวายเข้าวัดเบิดคันว่าคือ
เด็กเนาะ
ได้คือฐานบ้านบ้าน
สาสาเด็กบ้านเรานี้
บ้านเรานี่เนี่ย
บ้านอีป่านี่เนาะ
อันนี้ปาดเนี่ย
อืมครับ
เอาเงินเพิ่นให้มาตัวนี้ให้ใช้ให้ได้ประโยชน์ใช้ได้ประโยชน์นั่นนะ
อืม
ไอ้ที่มีประโยชน์
ให้มันมีประโยชน์
อ่าสิ่งที่มันบ่มีเขาบ่ทันใช้หา
อืมเงินไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้ ประมาณ เจ็ดแสนตัวนี้
เจ็ดแสน
เจ็ดแสนปีเจ็ดแสน
จะอยู่ไหมครับ
ไม่รู้แต่เจ็ดแสนงบงบเจ็ดแสนไว้
ตั้งไว้เจ็ดแสน
เจ็ดแสนไว้
อ๋อหมายถึงว่าเงินที่ได้มาเนี่ย
ไอ้ที่ได้มา
อ๋อนอกจากจะทำหลังคาแล้วจะทำตัวไหนบ้างครับที่ที่จะสร้าง
อันนี้ทาสีอันนี้
ทาสีโบสถ์
โบสถ์ อุโบสถ หลังจากอุโบสถเสร็จก็ต้องไปทำหลังคาไอ้กุฏิด้วย
อืม อืมครับ
เปลี่ยนสังกะสีใหม่สังกะสีมันพังหมด
เปลี่ยนสังกะสีใหม่หมดเลย
เปลี่ยนสังกะสี
ครับรวมแล้วประมาณเท่าไหร่ครับที่ที่จะทำตัวนี้ปรับ
ประมาณล้านห้าประมาณล้านห้า
ประมาณล้านห้าครับแล้วเงินที่เหลือจะทำอะไรครับที่ได้มาครับ
ทุนการศึกษาเด็กบ้างก็เอาไว้ หน่วยงานนั้นบริจาคเงินนั้นเรื่อยไปนะ
อ๋อบริจาคเพื่อสาธารณกุศล
ไว้ว่า เพื่อเรามามามาบริคุณปฏิสังขรณ์วัดเราอีกไปเรื่อย
อืม
สิ่งที่มันทรุดโทรมแล้วก็ซ่อมแซมแซมไปเรื่อย
หมายถึงว่าเงินที่ได้มาเพื่อการกุศลอย่างเดียว
การกุศลบ้าง
อืมครับผม
การศึกษาบ้าง
การศึกษาการกุศลและพัฒนาวัดเนาะ
ทุกอย่าง พัฒนาวัด
อืมครับผมเหลือเหลือแต่อยู่วัดอย่างเดียว อ๋อทุกอย่างนี่อยู่ที่วัดอย่างเดียว
วัดอย่างนี้
อยู่กับหลวงตามาตลอด
งานตลอด
กี่ปีกี่สิบปีแล้ว
อยู่เอ่ออยู่ตั้งแต่เป็นประมาณทุกวันนี้สามสิบเอ็ดปี
สามสิบปีที่อยู่กับหลวงตา
ใช่ใช่
อืมฉะนั้นเงินที่ได้มาสิบสองล้านบาทก็คือจะมาพัฒนาวัดอย่างเดียว
พัฒนาวัดบ้างแล้วอาจจะ ทำธุระอย่างอื่นบ้าง
อย่างอย่างอื่น อย่างอื่นไม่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 ยุ่งแล้ว
ใช่